ก็มีลูกสิบโต อันนี้กินข้าวแล้วเลย เกลือข้าวปลาย อันนี้ลูกมันยังน้อย
ฮัลโหลสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าวันนี้เฮากลับมาอยู่กับสองสาวลาคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวลาสิพาพี่น้อง มารีวิว อ่าเฮือนซานบ้านซองมื้อนี้น้องหลาก็หยุดงานหนึ่งวันเนาะบ่ได้ออกไปไร่ไปสวนบ่ได้ไปทางใดเลยมื้อนี้พี่น้องแต่มีโอกาสได้อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้น้องหลาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ภายในเฮือนซานของน้องหลาเองแล้วก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกในหนึ่งมื้อของน้องหลาว่าน้องหลาเฮ็ดหยังแหน่ในมื้อที่อยู่เฮือนเนาะว่าสาวหลาสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะเกี่ยวกับอ่าเฮือนซานของเฮาเนาะหรือว่า อ่าอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นน้องหลาสิพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศภายในเฮือนภายซานของน้องหลาในหนึ่งวันที่น้องหลาพักผ่อนบ่ได้ไปไร่ไปนาเด้อนะเฮาสิพาพี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันเลย
นี่เลยทุกคนชีวิตบนดอยของน้องหลาเนาะอยู่ง่ายกินง่าย นี่คือการดังไฟของคนบนดอยจ้า อันนี้คือบรรยากาศตอนแรกเลยเนาะน้องหลาก็สิพาทุกคนมาดังไฟนึ่งข้าวหลังจากว่าน้องหลาฟ้าฟื้นแล้วเนาะนี่ฟ้าฟื้นแล้วก็มาดังไฟอย่างซี่เลยทุกคน วิธีดังไฟของเฮาก็คือแบบนี้เลย อันนี้คือบ่อนดังไฟเนาะบ่อน จุดไฟหรือบ่อนดังไฟนั่นเองทุกคนน้องหลาสิพาทุกคนมาดังไฟจ้า ไฟของเฮาก็ติดเรียบร้อยเดี๋ยวสิค้างหม้อขึ้นเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็ ค้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยเราสิพาทุกคนมานึ่งข้าว นี่ มื้อนี้น้องหลาก็อุ่นข้าวเย็นเนาะพี่น้องมื้อเช้าน้องหลา อ่าหุงข้าวหลายเกินไปกินบ่เบิดก็เลยมาอุ่นข้าวเย็นเอา นี่ สิมาให้กินเห็ดยากแล้วน้องหลาสิไปเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่จ้านึ่งข้าวเรียบร้อย อุ่นข้าวเย็นซื่อๆเนาะพี่น้อง โยโย่ เด็กวัด เสือ ตีกันเข้าไป ตัวนั้นลูกสิบโต ตัวแม่เบิดนี่ มีลูกสิบโต อันนี้กินข้าวแล้วเลย เกลือข้าวปลาย อันนี้ลูกมันยังน้อย นี่คือไก่นะคะ ทุกคน ไก่หลายเติบเนาะ เป็ดมีสามโต มีหมาตัวหนึ่งมันชื่อบักแรดติ มันขี้คร้านหลายหมอนี่ มันขี้คร้านหลายมา อืมยามค่ำน่ะนอนยามกินข้าวแล้ววุ่นวายนี่ <laughs> บักแรดนี่บักแรดมันชื่อแรดนี่นี่บักแรดนี่อีเคกับอีดำ มันคุ้นคุ้นไก่สองตัวนี่ นี่ อืมอืม นี่มันเคเนาะขาเบิ่งตีน ตีนมัน ใครเคยเห็นไก่แบบนี้แน่ ตีนมัน <laughs> มันชื่ออีเคกับอีดำ หืมหืมคุณหน่อย นี่เลยทุกคนเฮาก็มาเกลือหมูเฮามีหมูตัวหนึ่ง ข้าวให้หมูเฮาก็แบบลักษณะแบบเฮาต้มนะใส่ข้าวใส่อายวกแล้วก็เฮาใส่หำลงไปหน่อยหนึ่งหมูก็ตัวน้อยๆหนึ่งบ่มีปล่อยนะ ขังตลอด นี่คือหมูของเฮาเอง กินได้หลายกินได้หลายมื้อนี้น้องหลาก็พาพี่น้องมาเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูนึ่งข้าวเนาะ คือเก่าชีวิตประจำวันของน้องละเวลาที่เฮาบ่ได้ไปไร่ไปสวนก็อยู่เรือนก็สิซอยเวียกแม่ซอยเวียกเรือนเวียกซานเนาะหมูนี่ก็ <laughs> ตอนนั้นเห็นมันน้อยทุกคน นี่มันใหญ่เติบไปกินดุๆกินโลดเบิ่งหยังกินแหมที่เฮามาเกลือหมูเฮาสิพาพี่น้องมารีวิวแถวคอกหมูของเฮานี่ก็คือกกหมักเขียบเนาะปลูกอ้อมแอวกันเลย แล้วก็มีต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็มีกกขา นี่เลยจ้า แล้วก็มีกกหมักม่วงนำนี่ก็คือหมูของพวกเอื้อยเนาะมันใหญ่ละป๊อดแต่ก่อนมันก็ยังน้อยอยู่เลยมันใหญ่เลยนี่ <laughs> มันใหญ่แล้วจ้าดูหน้ามัน มันใหญ่แหงนะหมอนี่ แต่ก่อนมันน้อยหน่อย อันนี้คือกกหมักม่วง กกตาลหลังบ้าน ทุกคนมารีวิวให้เบิ่งเลย นี่คือกกอาขาเนาะ จะมีกล้วยนำทุกคน นี่เลย อันนี้คือหลังบ้านเนาะ มีคอกมีคานี่แหละ อันนี้คือกกปาล์มนะทุกคน นี่ได้หมากมัน เฮาปลูก มีกกปาล์มหลังบ้าน สองกก นี่คือกกปาล์ม กกขาเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนเมือเฮือนกันเลยจ้า สิพาทุกคนไปสีข้าว มาวันนี้สิพาทุกคนไปสีข้าวน้องสาวมาแต่ไห้มากันยินดีต้อนรับเสมอ <laughs> เบิ่งมาเจ้าของมาแต่ไห้ก็แล่นมานำเลย <laughs> ลูกชายก็แต่อยากต้มไก่ขอแม่ว่าสิขาไก่แม่ <laughs> บักทอง <laughs> บักทองสิขาไก่แม่เดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนไปสีขาวก่อนเนาะถ่ายแม่เอาซอบมาให้ไปสีขาวสอนรถไปสีขาว
นี่ไงอ่ะ
พาทุกคนไปสีขาวนี่เลยทุกคนน้องสาวมาแต่ไห้ก็ได้หน่อไม้มาเฮาสิมาแกงแรงเลยได้หน่อไม้เพกเพิ่นมาแต่ไห้มาเฮ็ดอ่ามาแต่เสียหญ้าเพิ่นน่ะก็เก็บใบยะนางมานำเฮาสิมาแกงหน่อไม้เพกจ้ามื้อแลงกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อน้องสาวเพิ่นเอามาแต่ไห้แต่สวนสิพาทุกคนมา
อ้าวคักแท้เอาอันนี้ตาอันนี้ตาโปมยังมันคิดงาวปานแต่
นี่ <laughs> นี่สิมาแกงหน่อไม้ไก่ตัวนี้ก็คุ้นๆนะฮะย่างมาทะลอทะเลสิปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
สุดกระโปรงเพิ่นคือของคอ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังสิดังเออกำลังสิต้มหน่อไม้เนาะสิแกงหน่อไม้กินแลงพี่น้องนี่เป็นหน่อไม้เพกเนาะหน่อไม้เพกอย่างดีเลยแซ่บได้หน่อไม้เพกเฮาทุบๆๆแล้วก็มาแกงเนาะแต่ว่าบ่มีหยังสิแกงก็สิแกงใส่ปลาแดกซื่อเนาะพี่น้องนี่เก็บผักคะหน่อยนึงสิมาแกงใส่กินข้าวแลงมื้อแลงจ้ะน้องสาวเพิ่นเก็บหน่อไม้มาพี่น้องบ่มีหยังกินแลงก็เลยต้มหน่อไม้นี่แหละมื้อนี้ก็สิกินข้าวค่ำแหน่จักหน่อยเพราะว่าถ้าหน่อไม้สุกแล้วจั่งสิแกงหน่อไม้เนาะเพราะเราบ่มีหยังกินชีวิตคนบนดอยก็อยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้แหละจ้าอยู่กินกับธรรมชาติเลยนี่กำลังต้มหน่อไม้อยู่เนาะเดี๋ยวน้องหลาสิไปเก็บผักคะมาแล้วก็สิแกงแลงเลยมาหน่อไม้พร้อมอีหยังพร้อมเราสิมาแกงเลยจ้าตอนปรุงก็บ่ได้ให้เบิ่งเลยเนาะจั่งใด เอฟ ซี ก็รู้อยู่แล้วว่าแกงหน่อไม้เราใส่หยังแหน่ว่าซ่าน <laughs> ใส่แล้วแต่มักเลยเด้อมักแนวใดก็ใส่แนวนั้นลงไปเลยจ้าทุกคนน้องหลาก็สิใส่น้ำหน่อยหลายกว่าหน่อไม้หน่อยนึงเนาะเพื่อให้น้ำมันบุกมันหยังพี่น้องน้องหลาก็ใส่อ่าปลาดอกปลาแดกลงไปซังลงไปนำเลยเนาะใส่ไปเลยจ้าทุกคนมื้อนี้เราก็บ่ได้อ่าผักชะอมลงไปเพราะผักชะอมยังบ่ทันอันนี้มันแก่เบิดแล้วทุกคนจ๋าเราก็สิมาแกงหน่อไม้กินตอนแลงนำกันเด้อ ปลาแดกหอมหอมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มาแกงหน่อไม้แซ่บๆตุนแล้วเนาะบ่ได้กินแกงหน่อไม้แบบนี้พี่น้องก็เลยสิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ในมื้อนี้ ในค่ำคืนนี้เฮาสิพาทุกคนมากินแกงหน่อไม้ฝีมือน้องหล้าคือเก่าจ้า แต่บอกเลยรสชาติมันก็โคตรดีอยู่ได นี่หน่อไม้หลายเติบเนาะพี่น้องก็พอได้กินแลงว่าซ่าน ว้าวแกงหน่อไม้ นี่เลยใกล้ที่สุกเลยจ้าทุกคน แกงหน่อไม้เพกแซ่บๆนี่ใกล้ที่สุกแล้วถ้าอีกแป๊บหนึ่งน้องหล้าก็สิปิ้งมักเผ็ดแบบเฮ็ดแกงหน่อไม้ไต่ลาวไต่เฮาก็สิมีแจ่วนำเนาะ คนอัตตปือแกงหน่อไม้มีแจ่วกับนำเด้อ นี่เลยแกงหน่อไม้ยั่วๆจ้าทุกคนแซ่บเลย เด้อกินข้าวเด้
กองแสงน้อย
อทุกคน แกงหน่อไม้
เจาะเร็ว
นี่ป้าอะไรบ้างเลย แกงหน่อไม้ยั่วๆ